All right, get inside the station.
เฮียนิวยอร์กว่ะ
From the cops feels pretty
ดำดำดำ
อืม ปิดหน้าต่างมันจะทำให้ตัวประกันกูได้มีจำนวนเยอะขึ้นเว้ย พร้อมรับบอก
นะฮะ แป๊บหนึ่ง โอ้ยจอยสั่นจอย จอยกูว่าอะไรอย่าเพิ่งสั่นไอ้กูรู้กูกำลังพลิกล็อกอยู่ไอ้สัส นั่นเลยนะ แม่นมาก ไม่ตำรวจกำลังปิดน้ำ
เอ้ยคน เปิดน้ำดิ
เปิดน้ำเออ ละเมา
กูกูเปิดให้ ไม่ใช่เปิดดิปิดไอ้เหี้ย
เอาวิ
Nice.
เออเฮียมีเกาะเต็มทั้ง
ดีดีดี
มันต้องอย่างนี้ดิวะเฮียถึงคุ้นหน้าคุ้นตาหน่อย
เหี้ยดี ไอ้เหี้ยโดนเฟด
ไม่ใช่ไอ้นี่ระยะระเบิดไอ้เหี้ยมันกระจกนี้ยังยิงทะลุได้อยู่
ใช่ทำไมมันควรยิงได้วะมันไม่ควรยิงได้สิวะ
เออกันกระสุนนี่เฮีย
ความปลอดภัยของกระจกกันกระสุนแม่งสุดยอดว่ะ ให้ร้อยเต็มร้อยเว้ย
no shit เฮีย เอ้ยตะกี้ไอ้ได้แต้มเพิ่มเลเวลเยอะมากเลยนี่ว่ะจนมันขึ้นเลเวลใหม่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แต่เขาปรับระบบเลเวลใหม่ด้วยไง
แอตตาซิวิเลียนวะ
รวมกัน <laughs> มั้ง ทำไมกูได้ กูได้ achievement รถเลทเฮีย achievement ที่เคยทำเมื่อชาติที่แล้วอะ
ไอ้เหี้ยมันแสดงว่ามันมันไอ้นี่เว้ย
ที่ ที่มันไม่เคยได้แล้วมันตอนนี้มันได้ทีหลังอะเออ
มันไม่ขึ้นอ่ะ มันเอ๋ยไอ้เหี้ย
I'm not gonna lie, I sat on the radio.
โอเคกูมาละ
Alright? Could have happened to anyone.
อือฮึฮัลโหล
Don't make a thing out of it.
เดี๋ยวกูไปทำหน้าที่ต่อให้
อ่า yes ตำรวจแม่งวิ่งเข้ามาให้กูยิงเรียงตัว What a payday
นี่ เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนคอมพิวตี้เหี้ย
ทำไมทำไมเสียงเกมกูบั๊กไว้อะเสียงเกมแม่งแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่รู้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงไล่คิวกู
กูลองวิ่งไปอีกตึก โอ้มาก่อน มากันเต็มเลย
มึงมาหมดต่อนอยังว่าไอ้เหี้ย
What do you mean เราอยู่สอนอ
ไอ้เหี้ยวิ่งมาเยอะขนาดนี้ หมดต่อนอยังไอ้เหี้ย
Working.
System. That was not on the spec.
โอ้ยละ
Get to the server room and intercept it.
โอ้ บอทช่วยหน่อยบอท บอท please
หมดตาย
บอท บอทแม่เป็นบอทอีกตัวหนึ่ง เชน what are you doing
แล้วเพื่อนก็จะวิ่งไปเจอโคเกอร์เว้ย เฮ้ยเขาเพื่อน โคเกอร์
Thank you.
ไอ้เหี้ยเราวิ่งผ่านตรงนี้ไม่ได้เพื่อน
มันมีสิ่งเนี้ย
โอ้โห
ใช่ไหม
Electrical boxes.
นี่รู้ได้ไหม
Get to them and flip the switches. But flip the right ones or the system will lock you out.
Easy now.
อ้าว
Time for another strategy.
วิ่งผ่านไปเลย
Not good.
เฮ้ยอ่ะเต็มรีบเลย เหี้ย อะไรนะแล้วกูต้องไปไหนไปนู่นโอ้โหวิ่งผิดทาง
ปั๊บ ทำไมไปไม่ได้ เฮ้ยมึงจะรีโหลดถึงวันพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย
มือนะ
เออ
เฮ้ยหลังเขา มีโดนว่ะมีตัวมีตัวโดนเพิร์ด
เฮ้ย เต็ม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 
ไหน เอามันนั่งอยู่ไอ้เหี้ย
วันนี้วันนี้ เจ้าของร้านไม่หันหลังให้กูกูหยิบเพชรฟรีอะไรอย่างงี้
Who's this now?
สวัสดีครับคุณเจ้าของร้านผมไม่ได้มาขโมยของคุณ แต่เจ้าของร้านไม่หันมามองหน้ากูเลยไปดีกว่า
เชื่อดิด่านแบบนี้มาใช่ไหมเดี๋ยวมอแคชเชอร์ตามมาเพิร์ด
<laughs>
เชื่อปะ
ก็เชื่อ แต่จริงๆถ้ามาก็เอานะกูกูกูไม่แย่นะกูกูโอเคโอเคเชื่อมันก็เปลี่ยนอารมณ์ดีอันนี้จะขโมยเนี่ยไปทำลายล้างแทน
สนุกนะทำลายออกจะสนุก ขโมยไม่หนุกหรอก
ใช่ไหม
ทำลายล้าง
Fucking F B I just got here!
เอฟ บี ไอ
มันอยู่ข้างๆกูอีก
Open up
Eight bags and counting. I've called in Bile to pick you up.
เฮ้ยมีตัวเล่นโดนว่ะเพิร์ดหาหน่อย
Get out of there as fast as you can.
ยากจัง
Will not end the attack wave until you're dead. I'm sending in the big gun for pickup.
อุ้ย
ตัวเล่นโดนอยู่ใกล้ๆแถวนี้ว่ะเพิร์ด
เซอร์เฮ้ยก่อนแตก ไม่เป็นไรช่างช่างโดนหนึ่งก็ได้เราจะมูฟไปละ โอ้ข้างล่างมันเหี้ยวะนะ เอาไปไปไป เฮ้ยเจอแล้วอยู่ไหน
โอ้โห มันอยู่แอบตรงนี้นี่เอง น่าเกลียดว่ะ แอบได้น่าเกลียดมาก
เออ
<laughs> หาตั้งนาน
แต่ความสุขก็คือโอ้เกมมันดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากเลยเนี่ย
เออเยอะอยู่
แต่ก็ polish นิดนึงก็จะ perfect
แต่มันมันควรจะโปรโมทเพิ่มนะมันเงียบมากเลย
ยังยังยังไม่ถึงช่วงเวลาที่โปรโมทไง
ไม่ไม่หมายถึงแบบตอนที่แบบถ้ามัน perfect แล้วอะมึงต้องโปรโมทไม่งั้นไม่มีใครเล่นไอ้เหี้ย
จริงเว้ยแต่เกวียนด้วยเลยเว้ยแต่ณเวลานี้ผมก็คิดว่า Payday สาม ก็อยู่ในสภาพของ Day วันไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ทั้งด่านที่มีเยอะขึ้นตัว gameplay เริ่ม engage คนเล่นมากขึ้นมีศัตรูตัวใหม่คอนเทนต์ใหม่มากขึ้นและบั๊กก็เยอะขึ้นเช่นเดียวกันผมก็เลยคิดว่า gameplay ในช่วงปีที่สองของ Payday สาม เนี้ยมันก็น่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะก็น่าจะแบบ polish แล้วก็เป็นเกมที่คุ้มแก่ราคา ไหมวะ เอาเป็นว่าเราลดราคาค่อยซื้อดีกว่าสภาพเกมตอนนี้ก็อยู่ในระดับ mix เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย อัปเดตช่องนี้นึงนะครับณเวลานี้ตอนที่ผมได้เอาคลิป Payday สาม ลงเนี่ยมันอย่างช่วงที่ผมกำลังทำโปรเจกต์ใหญ่อยู่นั่นก็คือ Destiny สอง เกมที่ผมรักและเกลียดที่เห็นหายไปนานนี่ก็เออผมว่าคนดูช่องนี้น่าจะ imply ได้แล้วเพราะผมน่าจะทำคลิปใหญ่อยู่ สำหรับคนที่เคยเพิ่งมาดูช่องนี้นะครับก็ช่วงไหนที่ผมอยู่ดีก็แบบเอาคลิปมาลงเรื่อยๆแบบ non stop เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นคลิปที่แบบผมอ่าเอามาฟิลเลอร์เฉยให้มันช่องแบบกันโล่งหรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าช่วงไหนที่ผมแบบหายไปยาวเลยเนี่ยคือผมอาจจะแบบไปศึกษาเทคนิคมาใหม่หรือไม่ก็แบบอ่ากำลังลองใช้โปรแกรมใหม่อยู่อย่างของคลิป Destiny เป็นต้นที่ตอนแรกว่าจะใช้ Blender แล้วอยู่ไปอยู่มาก็กลับไปใช้ Unity เหมือนเดิม แม่ง Blender ใช้ยากว่ะสำหรับตัวคลิปต่อไปนะครับก็คงน่าจะลงสักสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาผมว่าน่าจะไม่เกินตรงช่วงนั้นนะน่าเจอกันในคลิปต่อไปครับ Adios.